สวัสดีครับเพื่อนๆ จากโตเกียวนะครับตอนนี้ชื่อสถานีโคกไซเทนจิโยตอนนี้ประมาณทุ่ม 18 นาทีที่ประเทศไทยก็น่าจะประมาณ 5 โมง วันนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์ แล้วก็นำมาปรับใช้ในงานของเรา แล้วก็สนุกด้วยครับ นี่คือเพจของฟูจิสอนทำธุรกิจนะครับ ด้านซ้ายมือด้านนี้นะจริงๆแล้วจะมีสวนด้วยนะฮะ ถ้าคุณมาญี่ปุ่นนะมาที่เนี่ยจะสวยงามมากจะเป็นงานแสดงสินค้า บางทีก็มีงานของเล่น บางทีก็มีงานเสื้องานหมวก เน้นแบบนั้นเหมือนนะครับ เหมือนเมืองทองหรือเปล่าเหมือนศูนย์ประชุมเศรษฐกิจอะไรประมาณนั้น แต่ของญี่ปุ่นนี่จะมีแบบทุกวันแล้วก็งานใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีข้างล่างจะมีที่เดินเล่นดูวิวอะไรเยอะแยะมากมายครับแต่วันนี้นะครับก็มันเริ่มมืดแล้วนะครับผมไปทำธุระอย่างอื่นมา แต่ทุกวันก็จะพยายามมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะครับด้านนี้เป็นไงด้านนี้เป็นเดินเข้าไปอย่างนี้ฮะเขากำลังจะเดินเข้าไปงานแสดงสินค้ามันมีวันหนึ่งเนี่ยมีหลายสิบที่แสดงสินค้าเกี่ยวกับเรื่องรองเท้านะอินโนเวชันใหม่อินโนเวชันใหม่ แล้วก็มีรถยนต์แบบใหม่ มีหม้อหุงข้าวแบบใหม่ มีแอร์แบบใหม่นะฮะการปลูกต้นไม้แบบใหม่ จะมีอินโนเวชันอะไรต่างๆ แบบนี้เยอะแยะเลยนะครับ และข้างบนนี่เห็นไหมฮะนี่คืองานแสดงสินค้ามันมีอยู่หลายตึกนะครับ ถ้าใครสนใจก็เอาอนาคตเนี่ยผมจะพาเข้ามา อย่างเช่นไปดูเรื่องส้มเงี้ย มันก็จะมีวิธีการกินส้มพิเศษ การกินส้มแบบไหน ส้มแบบไหนมาทำขนมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นอินโนเวชันใหม่ก็สามารถเป็นไอเดียสามารถนำปรับใช้ใน ที่ประเทศไทยได้ วันนี้มืดแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาบอกว่าประมาณทุ่มครึ่งตรงนี้เขาจะมีการโชว์ไฟตรงนี้ด้วยนะฮะ โชว์ไฟนี้อ่ะกลับมาคุยก่อนมีเรื่องเล่าและเกี่ยวกับชีวิตของพวกเราด้วยนะครับ ผมจะเล่าเลยนะฮะ เรื่องเป็นอย่างนี้ฮะ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ มีละครที่ออกมาใน3คนนะฮะ มีผู้ชายคนหนึ่ง นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิงมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีเสือ แล้วก็มีหมาป่า มีบทละครอยู่3คนนี่แต่แล้วเนี่ยมีหมาป่าเนี่ยถูกนายพรานล่ามาจนทำให้หมาป่าเนี่ยหนีตายมากระดูกหักหนีตายกระดูกหักเสร็จแล้วนะฮะ ทำยังไงครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเจอเสือตัวหนึ่ง เสือตัวนี้คาบอาหารมาพอดีคาบอาหารมาแล้วกำลังจะกินอาหาร พอดีเห็นหมาป่ากำลังกระดูกหัก และหมาป่ากำลังอดตายอดอยาก เสือก็เลยเหลืออาหารไว้ให้กับหมาป่าหน่อยนะฮะเหลือเศษกระดูกไว้หน่อยหนึ่งหมาป่าก็โชคดีที่ รอดตายไม่อดตาย คนคนหนึ่งคนคนนั้นก็เดินมาก็เห็นทำไมโชคดีจังเลยหมาป่าตัวนี้ เห็น2วัน3วันหมาป่ารอดตายจากกระดูกหัก รอดตายจากนายพราน โดยเสือเนี่ยมันเอาเศษอาหารมาเหลือให้ตลอด แล้วเกิดอะไรขึ้น คนคนนี้ก็นั่งคิดต่อว่า โอ้พระเจ้าท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยบันดาลพรให้เสือเอาอาหารมาให้หมาป่าโชคดีอย่างเลย เพราะฉะนั้นพระเจ้าช่วยชีวิตหมาป่า โดยการให้เสือเอาอาหารมาให้ เพราะฉะนั้นพวกเราผมก็ศรัทธาในพระเจ้ามากเลย ตอนนี้ผมลำบากอยู่ ท่านช่วยโปรดให้พรผมได้ไหมครับ ผมจะได้สามารถกินอาหารกินได้ ว่าแล้วผู้ชายคนนี้ก็ ไม่ทำอะไรเลย นอนอยู่ในป่าเนี่ยวัน2วัน3วัน4วัน กลายเป็นว่าพระเจ้าไม่เอาอะไรมาให้ไม่บันดาลพรไม่เอาอาหารมาให้ ผู้ชายคนนี้ก็โกรธครับทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าช่วยหมาป่าให้มีอาหารกินรอดตายจากขาหักแต่ทำไมเวลาผมเดือดร้อนทำไมพระเจ้าไม่เอาอาหารมาให้ผมเลยอ่ะทำไมผมเป็นคนอย่างนี้ทำไมพระเจ้าลำเอียงเหลือเกินอ่ะพระเจ้าได้โปรดให้ผมเป็นมนุษย์แล้วอ่ะทำไมพระเจ้าไม่ช่วยผมเลยเวลาผมเดือดร้อนอ่ะนะฮะนั่นหมายถึงนี่คือบทเรียนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยผู้ชายก็เลยโกรธก็เลยเดินกลับลงจากเขาไประหว่างทางก็มาเห็นเด็กชุมชนแออัดแล้วก็ไม่มีอาหารหิวโหยกันก็เจอเด็กเมื่อเจอเด็กก็คิดอะไรครับก็บอกพระเจ้าโทษพระเจ้าอีกครับว่าพระเจ้าทำไมท่านไม่ยอมช่วยเหลือคนลำบากเลยทำไมลำเอียงอยู่เสมอคนลำบากเห็นต่อหน้าต่อตาปล่อยให้อดตายได้ยังไงปล่อยให้อดตายได้ยังไงแม้แต่ผมก็ไม่มีใครเอาอาหารมาให้และไม่พอเจอเด็กลำบากเจอเด็กอดตายก็ไม่มาให้ทำไมพระเจ้าให้พรกับหมาป่าแต่ทำไมเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆรู้ไหมว่าข้อคิดนี้บทเรียนนี้สอนอะไรกับเรานะครับเพื่อนๆจะเข้าใจให้เอาไปใช้ในครอบครัวเราให้ไปใช้ในประเทศไทยเรา มันคืออย่างนี้ครับ มันคืออย่างนี้ เราอะมีมุมมองอยู่2มุม มุมมองของคนสำเร็จกับมุมมองของคนที่ไม่สำเร็จ มุมมองของคนสำเร็จคือมุมมองของเสือ มุมมองที่ไม่สำเร็จคือมุมมองของหมาป่า ถ้าคุณมุมมองของหมาป่าคือฉันต้องรอมีใครช่วยอยู่หรือเปล่า ฉันต้องรอให้มีคนช่วยอยู่หรือรอให้คนช่วยเสมอ แต่ถ้าเป็นมุมมองของเสือ มุมมองเสือ ฉันจะช่วยอะไรคนได้ดีบ้าง ฉันจะหาวิธีการช่วยคนอะไรได้บ้าง หลายคนเป็นอย่างนั้น ผมก็เหมือนกัน คิดถึงว่าเราจะทำยังไงให้โลกนี้ไปได้ดี ผมก็จะคิดต่อว่าในช่วงนี้ในประเทศไทยมีคนที่ฉีดยาแล้ว2เข็ม แต่ก็ไม่รู้ว่ามีภูมิต้านทานหรือเปล่า ฉีดยาเข็มเดียวก็ไม่รู้ว่าภูมิต้านทานมาหรือเปล่า บางคนไม่ฉีดยาก็ไม่รู้ว่ามีภูมิต้านทานหรือเปล่า ผมก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าประเทศไทยมีตัววัดภูมิต้านทานก่อนที่จะมีการฉีด บางคนอาจจะไม่ต้องฉีดแล้วอาจจะมีภูมิต้านทานก็ได้ แต่ไม่ได้แนะนำให้ไม่ฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆผมก็เลยเจอของดีมาให้เพื่อนๆเจอของดีมาให้คน คือมุมมองของเราคือมุมมองของเพื่อนๆหรือพวกเราเนี่ยเป็นมุมมองของเสือหรือเป็นมุมมองของหมาป่านะครับแต่มุมมองของเสือคือมุมมองของฉันจะช่วยอะไรคนได้ เพราะฉะนั้นแม่ชีเทเรซ่าเพื่อนๆเห็นแม่ชีเทเรซ่าไม่ได้เป็นคนรวย แต่เขาคิดว่าฉันจะช่วยคนจนอย่างไรได้บ้าง เมื่อคิดที่จะช่วยคนจนก็คือหาบริจาค หาเงินระดมทุน หาที่อยู่หาที่พักให้คนทำให้คนนะได้ที่พักมากขึ้น และคิดต่อว่าคนที่มาพักบ้านพักเนี่ยพออยู่นานๆเข้าเขาจะรู้สึกขี้เกียจพอเริ่มรู้สึกขี้เกียจก็จะทำให้เขาติดนิสัยขี้เกียจทำยังไงดีแม่ชีก็เริ่มคิดว่าฉันจะหาที่พักที่จะเก็บเงินทีละนิดทีละน้อยให้ทุกคนได้รู้สึกหาเงินหางานได้เก่งหาเงินหางานได้เก่งจะได้รู้สึกว่าออกมาหาเงินเองมาทำงานเองก็เลยเอาเงินเก็บเงินจากคนที่มาพักที่บ้านของเขา <coughs> ศูนย์รวมที่พักของเขาแล้วเอาเงินนี้มาระดมทุนเพื่อที่จะสร้างบ้านให้คนอื่นได้พักได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเขาคิดในใจว่า จะช่วยคน พอช่วยคนทีละนิดทีละน้อยอย่างเดียวไม่พอจะช่วยคนให้เยอะขึ้นจะทำไง ก็คือการเก็บเงินจาก คนที่เริ่มมาพักตอนแรกไม่มีตังค์เริ่มเก็บเงินแล้วก็เริ่มสอนให้คนทำงานทำเงินได้ ก็เลยมีที่พักมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยช่วยคนได้มากขึ้น เพื่อนๆฟังแล้วไม่เอะใจเหรอครับ เอะใจไหมก็คืออะไรคำตอบคือการทำธุรกิจนั่นเอง ผมพูดใหม่นะฮะ การทำธุรกิจบางคนมี mindset ว่าการทำธุรกิจคือการแกล้งคนอื่น การทำธุรกิจคือการเอาเปรียบคนอื่นผิดครับ ในยุคนี้ถ้าเอาเปรียบคนอื่น เขาจะไม่ซื้อของคุณครับจำไว้นะฮะ การทำธุรกิจหรือการทำงานคือการช่วยเหลือคน บ้านเราเขาตั้งชื่อคำว่าทำงาน การทำงานนี่คือ image ใช่ไหมฮะ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การทำงานด้วยซ้ำไป เราตั้งชื่อว่าเป็นการช่วยเหลือคนดีกว่า แต่ช่วยเหลือคนแล้วมันยั่งยืนโดยการหารายได้มาเหมือนแม่ชีเทซ่าแม่ชีเทซ่าคือช่วยช่วยช่วยฟรีก่อนพอมาอยู่บ้านจากคนที่ไม่มีเงินก็สอนให้เขามีความรู้ มีความรู้ก็สร้างเงินได้ พอเริ่มมีความรู้สร้างเงินได้ ก็เริ่มเก็บเงินจากคนคนนั้น แล้วก็เอาเงินนั้นมาเป็นทุนเพื่อสร้างบ้านให้มากขึ้น สร้างที่อยู่ให้มากขึ้นอย่างนั้นนั่นเอง นั่นก็คือการช่วยเหลือคนครับ และการช่วยเหลือคนบางทีจะเข้าใจผิดว่าการทำงานคือการเก็บเงิน การเก็บเงินคือการไม่ใช่ช่วยเหลือคนผิดครับ ถ้าเราเป็น volunteer อย่างเดียวเฉยๆ volunteer เข้าใจเนาะการอาสาช่วยคนเฉยๆเราจะไม่มีทุนในการช่วยต่อนะฮะเราจะไม่มีทุนในการช่วยต่อครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในมุมมองแบบไหน ผมขอย้อนกลับไปใหม่ มุมมองของเสือคือฉันจะช่วยคนยังไงดี ไม่ใช่ว่ามุมมองของผู้ขอฉันจะขอยังไงดียกตัวอย่างนะเพื่อนๆเพื่อนๆผมมีเพื่อนเพื่อนคุณเนี่ยนะฮะเขาขอเงินคุณ1,000โอเคได้วันนี้ให้1,000พรุ่งนี้มาขอเงิน1,000โอเคได้อีก 2 วันมายืมเงินอีกขอเงินอีก1,000โอเคได้ พอเริ่มวันที่3 1,000วันที่ 4 ยืมขอเงินอีก1,000วันที่ 5 ขอเงินอีก1,000ขอ6 1,000วันที่ 7 1,000วันที่ 8 1,000คนจะเริ่มรู้สึกเกลียดคุณ คุณจะเริ่มหนีเพื่อนคุณหรือเปล่า ขอทุกวันขอทุกวัน ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณขอทุกวันขอทุกวันเขาจะหนีคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำธุรกิจ หรือคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้จักการให้ แต่ต้องให้แล้วเขาเป็นประโยชน์ต่อเขาด้วยยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะ ให้แล้วเป็นประโยชน์ต่อเขาคือแม่ชีเทซ่าก็ใช่ นิยามของการทำงานคือการช่วยเหลือคน ช่วยเหลือคนเช่น วันนี้ผมก็ช่วยเหลือคนช่วยเหลือแบบไหนฮะ น้ำกินน้ำกินเป็นน้ำธรรมดา แต่ถ้าเป็นน้ำกินที่กินแล้วหิวน้อยลงอย่างเงี้ย คนจะซื้อเยอะเพราะเป็นการช่วยเหลือให้คนกระหายน้อยลงได้ หรือน้ำกินที่กินแล้วฟันไม่ผุหรือขนมที่กินแล้วเป็นตัวที่เคลือบฟันแล้วฟันไม่ผุนี่คือการช่วยเหลือคนนะฮะทำไมเราถึงต้องเรียกว่าเป็นการทำงานคิดให้ดีนะฮะจริงๆแล้วการทำงานคือการช่วยเหลือคน แล้วมันเลิกไม่ได้มันสนุกมากนะผมสนุกมากคือช่วยเหลือคน แล้วคนก็ยินดี พอยินดีก็รักเรา แล้วก็ให้เงินเราไงแล้วเราก็เอาเงินนี้มาลงทุนต่อ เอาเงินนี้มาซื้อของให้คนคนอื่นต่อ เมื่อซื้อของไปซื้อยาเภสัชก็จะไปวิจัยสิ่งดีๆให้กับพวกเราได้อีก ไปซื้อของในตลาด คนในตลาดก็เอาเงินนี้ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ต่อ ไปโรงเรียนได้ต่อ ลูกก็สามารถพัฒนาในที่ที่ไปเรียนโรงเรียนที่ดีกว่า เมื่อไปเรียนโรงเรียนที่ดีกว่าก็มีรายได้ที่ดีกว่าก็กลับมาพัฒนาประเทศต่อนั่นคือเราคนสำเร็จคือคนแบบไหนขอสรุปนะฮะคนสำเร็จคือคนให้ครับ แต่ต้องให้ถูกประเด็นเพื่อนๆลองคิดจินตนาการดูครับว่ายังไงดีอะเราเดินเดินอยู่เงี้ยแล้วมีคนเอาหินมาให้เราอย่างเงี้ยเราไม่อยากได้หินเดินเดินอยู่เนี่ยเอาขอนไม้มาให้เนี่ยเราอยากได้ไหมหนักเปล่าๆเราไม่อยากได้แต่เพื่อนๆต้องคิดต่อครับว่าขอนไม้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราตอนไหนตอนเวลาเราจมน้ำขอนไม้จะเป็นประโยชน์ตอนที่เราจมน้ำทันเนาะเพราะฉะนั้นในตอนที่จมน้ำ คุณให้ขอนไม้คนอื่นเขา เขาจะรักคุณเพราะคุณช่วยชีวิตเขาและสิ่งที่คุณให้อยู่ตอนนี้ถ้ามันเป็นการช่วยชีวิตอย่างมหาศาลคุณจะได้เงินกลับมามหาศาลอย่างไม่ตั้งใจครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราต้องแชร์เรื่องนี้ไปว่าคนเข้าใจผิดว่าการทำงานคือการทำตามหน้าที่การทำงานคือการประคองชีวิตทำเพื่อแก้เซ็งทำเพื่ออะไรแต่จริงๆคนสำเร็จผมไปสัมภาษณ์คนสำเร็จนะฮะเขาชอบทำงานถึงมีคนบอกบ่อยๆไงว่าฟูจิคุณคนจนหรือคนที่ไม่สำเร็จโทษทีนะฮะเขาจะบอกว่าคุณรวยขนาดนี้แล้วคุณจะรวยไปถึงไหนผิดครับมันสนุกกับการช่วยเหลือคนไงพอช่วยแล้วเงินมันเข้ามามันก็ช่วยก็สนุกอีกแล้วเอาเงินนี้ไปช่วยคนอื่นต่อได้อีกมันก็เลยเป็นกระบวนการแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเราต้องเปลี่ยน mindset ของเราก่อนว่าการทำงานคือการช่วยชีวิตคนแต่ถ้าคุณทำงานในตอนนี้แล้วเป็นการช่วยชีวิตคนเล็กหรือน้อยถ้าคนทุกคนทำได้งานของคุณเป็นการที่ใหญ่นะบางคนบอกใหญ่นะช่วยชีวิตคนเช่นเป็นยามเป็นรปภช่วยชีวิตคนใช่แต่งานนี้ทุกคนทำได้ก็อาจจะไม่มีค่าเท่าไหร่มีค่ามหาศาลนะครับแต่ว่าทุกคนทำได้เจ้านายจ้างหรือผู้คนไม่ได้รู้สึกซึ้งใจแต่ถ้าเป็นอะไรครับเป็นหมอเงี้ยฮะทำไมถึงซึ้งใจเพราะช่วยชีวิตคนมันยังมีงานอีกหลายอย่างครับที่ช่วยชีวิตคนอย่างมากเลยแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรและงานพวกนี้เป็นงานที่ไม่ต้องไปแย่งคนอื่นเขานั่นแหละครับโอเคแต่วันนี้ก็เป็นข้อคิดนะว่าคุณลองหางานที่ช่วยชีวิตคนแบบเจ๋งๆแล้วคนอื่นยังไม่ทำตอนนั้นคุณจะมีรายได้เยอะหาได้เยอะแยะมากมายในตอนนี้มันคืออะไรลองไปหาไปเรื่อยๆครับเพราะทุกคนจะต่างกันผมยกตัวอย่างกันก็ได้ ยกตัวอย่างกันก็ได้ฮะในช่วงโควิดอย่างเงี้ยก่อนโควิดเงี้ยมีคนไทยอยากไปทำงานต่างประเทศมีคนไทยอยากไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วคนไทยถ้าไปญี่ปุ่นแล้วคนญี่ปุ่นอยากได้คนไทยทำงานแล้วเป็นไงฮะคนญี่ปุ่นขาดแรงงานคนไทยได้มาทำงานที่ญี่ปุ่นได้ประสบการณ์ได้ภาษาญี่ปุ่นได้เงินเดือน 70,000 ได้เงินเดือนอย่างต่ำ 50,000 70,000 คนไทยก็อยากมาแล้วได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นด้วยและได้อาจจะได้แฟนคนญี่ปุ่นด้วยผมก็จัดงานแนะนำให้คนไทยไปทำงานที่ญี่ปุ่น ผมช่วยชีวิตคนไทย ผมช่วยชีวิตคนญี่ปุ่นที่เขาขาดแรงงานเขาต้องการพนักงานคนญี่ปุ่นเกิดอะไรขึ้นครับคนนี้ต้องการคนนี้ต้องการเป็นผมเป็นอยู่ตรงกลางช่วยชีวิตระหว่างคนที่อยากได้ลูกน้องช่วยชีวิตสำหรับคนที่อยากหางานถ้าขาดผมเป็นไงคนนี้กับคนนี้ไม่มีโอกาสได้เจอกันเข้าใจไหมคนนี้อยากได้คนไทยคนไทยอยากทำงานที่ไม่เจอไม่มีคนกลางไม่สามารถที่จะเจอกันได้อย่างนี้เขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลางเพื่อนๆเคยได้ยินไหมฮะพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบผิดครับคุณมองดีๆนะพ่อค้าคนกลางคือคนช่วยเหลือคนนะเพราะถ้าไม่มีคนกลางคนนี้กับคนนี้ไม่มีทางเจอกันครับเพราะฉะนั้นคุณต้องปลดล็อกคำว่าพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางในกรณีที่ คนนี้ไปหางานที่คนนี้ไม่ได้ คนนี้หาคนนี้ไม่ได้ เขาต้องการพึ่งคนนี้คนกลาง เพราะนั้นคุณต้องปลดล็อกครับ ปลดล็อกทั้งหมดให้ได้ว่ามันไม่เสมอไปที่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าการเป็นพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบ คุณจะไม่อยากเป็นพ่อค้าคนกลาง แต่คุณต้องคิดดูว่าพ่อค้าคนกลางเขาช่วยเหลือคนให้คนไทยไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นได้ลูกน้องคนไทย อาจจะได้แฟนคนไทย อาจจะได้แฟนคนญี่ปุ่น เกิดอะไรขึ้นครับทำให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ในกรณีที่พ่อค้าคนกลางไม่เป็นประโยชน์ต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อคนนี้กับคนนี้เจอกันเองได้ครับ คนนี้คนนี้เจอกันเองได้ นั่นหมายถึงว่าคนกลางไม่เกี่ยว และอย่างครับสมมติผมได้ยินบ่อยๆเรื่องชาวนา ชาวนาปลูกข้าวทำไมราคาถูกทำไมราคาถูกราคาถูก โดนพ่อค้าคนกลาง โดนลงสีไปสีแล้วไปขายในห้างใช่ไหมฮะคุณคิดอย่างนั้นพ่อชาวนาเนี่ยทำไมไม่ตัดพ่อค้าคนกลางทิ้งแล้วไปขายเองล่ะใช่ไหมฮะคุณก็ในเมื่อคุณเจ็บปวดถึงพ่อค้าคนกลางแบบนี้ คุณก็ตัดพ่อค้าคนกลางทิ้งไป แล้วคุณก็การจอยกับห้างร้านค้าหรือขายปลีกขายตรงกันเองเลยอย่างเงี้ยทำยังไงครับอย่าเพิ่งไปบ่นอย่าเพิ่งไปบ่นว่าเฮ้ยคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเหมือนอะไรครับเหมือนหมาป่าที่ออกมาตอนต้นชั่วโมง แต่จะมีคนที่ฟังในนี้จะแย้งผมอีกกันคือ ก็ผมไม่มีอะไรเลยนี่ ผมไม่มีอะไรให้คนเลยนี่ ผิดครับ คุณมีแต่คุณเชื่อตัวคุณเองว่าคุณไม่มีครับ คุณไม่มีได้ไง คุณมีสมองอยู่ไง คุณไม่มีเงินไม่เกี่ยว คุณมีสมอง คุณสามารถสร้างโอกาสสร้างเงินได้ บอกว่าไม่ต้องใช้ทุน ผมบอกหลายทีแล้ว เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกเพื่อนๆว่า ผมทำธุรกิจหลายอย่างมากหนึ่งในนั้นเชิญคนไทย แนะนำคนไทยให้ไปทำงานที่ญี่ปุ่น บริษัทที่ญี่ปุ่นยินดีที่จะรับประเทศไทยเป็นไงผมใช้เงินไหมล่ะ ผมไม่ใช้เงินสักแดงหนึ่งแค่ ติดต่อโทรไปกิ้งนี้เอาคนไทยมาไปทำงานที่ญี่ปุ่น คนไทยดีใจได้ทำงานที่ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นได้รับงานคนไทย ไม่เห็นต้องใช้เงินสักแดงเลยปลดล็อกได้หมดแล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจว่าตรงนี้สำคัญบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยฉันมันไม่มีเงินฉันทำไม่ได้ฉันมันไม่มีอะไรเลยทั้งหมดนี้คุณมีทรัพยากรอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คุณไม่รู้ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเพื่อนๆต้องคอยฟังคลิปของผมบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ 1คุณจะได้แรงบันดาลใจ 2คุณจะได้ไอเดีย 3คุณจะมั่นใจมากขึ้น เพราะอะไรครับ คุณอยู่ในกลุ่มที่ลำบากหรือกลุ่มขาดแคลนเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกยากยากยากลำบากเป็นไม่ได้หรอก คุณก็จะติดนิสัยว่าเป็นไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่เก่ง ฉันจะเปิดบริษัทเองเฮ้ยอย่าเลย เศรษฐกิจไม่ดีเฮ้ยอย่าเลย เวลาคุณอยู่กับคนสำเร็จ ผมอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ ผมก็เลยตั้งใจไปเรียนในกลุ่มที่คนไม่สำเร็จด้วยผมเคยอยู่สองฝั่ง รู้ไหมว่ากลุ่มคนสำเร็จในตอนนี้เขาโคตรโอกาสเลยอะโคตรโอกาสเลย มีอะไรเยอะแยะมากมายที่จะขายในตอนนี้นะฮะ ในช่วงที่วิกฤตหรือช่วงที่รายได้ไม่ดีหรือเศรษฐกิจไม่ดี มีคนรวยเพิ่มขึ้นเสมอครับเพื่อนๆคุณจะอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ หรือคุณจะอยู่ในกลุ่มที่ล้มเหลว ถ้าคุณคิดว่าคุณบอกเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดีไปไม่ได้ดูข่าวบ่อยๆดูข่าวบ่อยๆบอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวข่าวเนี่ยนะฮะเป็นตัวฉุด เพราะเขาจะไปเจาะเรื่องคนล้มเหลวบ่อยๆ เพราะอะไรครับ เพราะคนเรามันชอบดูเรื่องล้มเหลว ฟังให้ดีนะครับ คนเราชอบดูเรื่องล้มเหลว ล้มเหลวแบบไหนครับดาราทำธุรกิจเสียในช่วงนี้เจ๊งไปแล้ว 20 ล้าน ลงทุนไป 20 ล้าน ลงทุนไป 30 ล้านเจ๊ง คุณ เขาจะไปเจาะคนล้มเหลว เมื่อสมองเราโฟกัสอะไรมันจะเห็นแบบนั้น ดูหนังสือพิมพ์ก็มีแต่ล้มเหลว ดูทีวีก็ล้มเหลว ล้มเหลว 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 คุณจะเริ่มเป็นคนไม่มั่นใจ เวลาไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ เฮ้ย ไอ้นี่มันสำเร็จ มันทำวิธีแบบนี้นี่ ไอ้นี่ทำแบบนี้นี่ ไอ้นั่นทำแบบนั้นนี่ ไอ้นี่ทำแบบนี้นี่ โอ้โห มีช่องทางทำธุรกิจเยอะแยะมากมายเลย จน เฮ้ย ในเศรษฐกิจจริงหรือเปล่าเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นไปเลยเพื่อนๆ คุณลองสังเกตนะครับ มันจะมีเรื่องจิตวิทยาเรื่องลบทิ้งบิดเบือนเหมารวม ถ้ามีเวลาผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆอีกทีนะครับ เพราะอะไรครับ เวลาเพื่อนๆเห็นไหมฮะเขาเรียกว่าเหมารวมบางที มีเพื่อนญี่ปุ่น เป็นทั้งคนทั้งโลกอะฮะคนไทยก็เหมือนกัน เวลาเราไปกินข้าวข้างถนนสมมตินะฮะ กินข้าวข้างถนนปุ๊บกินมื้อแรกท้องเสีย กินมื้อสองท้องเสียอีก กินมื้อสามท้องเสียสละคราวนี้เหมารวมเลยว่า ร้านข้างถนนทุกร้านคือร้านสกปรก คนจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเหมารวมครับ คุณคบกับผู้ชายครั้งแรก โดนผู้ชายหลายใจเจ้าชู้มีแฟนใหม่ คนที่2คบกับผู้ชายเจ้าชู้มีแฟนใหม่ครั้งที่2ครั้งที่3เจอผู้ชายเจ้าชู้อีก3คนคราวนี้คุณเหมารวมไปเลยว่าผู้ชายทุกคนคือคนเจ้าชู้ทั้งนั้นที่ประเทศไทยมีประชากร67ล้านคนก็คือ32ล้านคน33ล้านคนคือผู้ชาย คุณคบกับผู้ชายแค่3คน แต่คุณบอกว่าผู้ชายทุกคนเป็นคนเจ้าชู้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอันนี้ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ คุณจะเหมารวม เพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นข่าวไม่ดีลบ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 บ่อยๆ คุณก็จะเห็นว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีรวยยาก เศรษฐกิจไม่ดีเป็นไปไม่ได้ เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีทางรวย คุณก็จะเจอนั้น แต่ถ้าคุณไปอยู่ในกลุ่มคนสำเร็จ เฮ้ย อันนี้ก็สำเร็จ อันนี้ก็ทำธุรกิจแบบนี้ อันนี้ก็ทำธุรกิจนี้ นี่นี่นี่เฮ้อคุณจะมั่นใจมากขึ้น แล้วคุณก็จะกล้าทำมากขึ้น คุณก็จะรู้สึกว่ามันไปได้ดีมากขึ้น เราอยู่ที่สิ่งแวดล้อมแบบนั้น ถ้าคุณอยากสำเร็จ คุณต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สำเร็จ ในที่นี้สิ่งแวดล้อมที่สำเร็จก็คือเพจของผมนั่นแหละ จะเป็นเพจที่ให้กำลังใจคุณ และคุณจะได้เห็นช่องทางอะไรเจ๋งๆเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้นะฮะ การทำงานคือการช่วยเหลือคนครับ การทำงานคือการช่วยเหลือคน และคุณต้องคิดดูครับว่าอะไรที่คนยังไม่ทำและต้องการอะไรที่ตลาดต้องการอะไรที่ลูกค้าต้องการ แล้วคนยังไม่เคยเสิร์ฟยังไม่เคยบริการให้นั่นคือโอกาสเลย และนั่นคือการช่วยเหลือคนแล้วคนจะซึ้งใจคุณ แล้วคนก็จะรักคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลย แล้วเวลากดติดตามแล้วก็เห็นโพสต์ก่อนด้วยนะใน Facebook โอเคแล้วเจอกันครับเจอกันครับ ผมต้องไปแล้วนะ ขอให้เพื่อนๆใช้ชีวิตราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ บ๊ายบายสำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ